ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเน้นย้ำฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นต้องขยายผลนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลให้ประชาชนได้รับรู้และเข้าใจได้รับสิทธิ์จากภาครัฐให้มากที่สุด นายสุพิชัย หลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่า นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดได้ลงพื้นที่พบหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทั้ง สิบสอง ตำบล หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หมู่บ้านของอำเภอขุนหาญ โดยมีนายสุกิจเหลืองสกุลไทยนายอำเภอขุนหาญพร้อมด้วยข้าราชการร่วมให้การต้อนรับณหอประชุมเทศบาลตำบลขุนหาญ สำหรับการพบปะหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านดังกล่าวผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษต้องการให้ฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นได้นำนโยบายสำคัญเร่งด่วนของรัฐบาลไปขยายผลให้ประชาชนได้รับทราบอย่างทั่วถึง ที่สำคัญสามารถเข้าถึงสิทธิประโยชน์จากนโยบายรัฐได้อย่างชัดเจนเป็นต้นว่าโครงการพักชำระหนี้เพื่อเกษตรกรเงินดิจิทัลวอลเล็ตการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดตลอดจนการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์สู่การกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนซึ่งฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นต้องเป็นแกนสำคัญในการขยายผลในทุกพื้นที่รับผิดชอบให้ประชาชนได้รับทราบและเข้าใจอย่างชัดเจน ขณะเดียวกันผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้กำชับทุกภาคส่วนได้ร่วมการปกป้องและเทิดทูนสถาบันหลักของชาติอย่าให้ผู้ใดมาก้าวล่วงหรือล่วงละเมิดได้โดยให้ประชาชนได้พร้อมใจสวมเสื้อสีเหลืองเพื่อความจงรักภักดีและต่างน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะที่การขับเคลื่อนวาระจังหวัดศรีสะเกษเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนและระดับพื้นที่มีส่วนร่วมมากขึ้นซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง สิบสาม แห่งต้องมีการเสนอแผนพัฒนารองรับด้วยจึงจะสามารถขอรับงบอุดหนุนเพื่อแก้ไขปัญหาและสามารถพัฒนาเพื่อความอยู่ดีมีสุขของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษตามเป้าหมายเมืองเกษตรเพื่อความปลอดภัยพร้อมยกระดับเมืองกีฬาสู่การท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจทั้ง ยี่สิบสอง อำเภอร่วมกัน วัชรพงษ์อิ่มทองสุขถ่ายภาพกิตภาสกล้วยนิดข่าวสุพิชัยหลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน